บรรยากาศของร้านดาโก้รถไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นสกูตเตอร์ ที่พร้อมจะ นี่เป็น ATV ไฟฟ้าของเรานะครับ รถ3ล้อพวกนี้พร้อมส่ง อันนี้บิ๊กไบค์ชาร์จ DC ของเรานะครับ ก็เกือบเสร็จแล้ว ความเร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชาร์จ DC ได้นะฮะ แล้วก็วิ่งได้ไกลถึง 300 ถึง 400 กิโลเมตรต่อชาร์จ ชาร์จเร็ว 30 นาที โนวาคันนี้จดทะเบียนได้นะครับ ส่งให้ฝรั่งพัทยา ความเร็ว 70-80 นะครับ มอเตอร์ 2,000 วัตต์ วิ่งได้ไกล 180 กิโลเมตรต่อชาร์จ แบตใช้ได้นานถึง 20 ปีนะครับ ถ้าเกิดชาร์จ วันเว้นวัน วิบากคันนี้ส่งแอฟริกานะครับ กำลัง test มอเตอร์อยู่ คันนี้พร้อมส่งแอฟริกานะครับวิบาก มานี้เสร็จแล้ว อามาโน่คันนี้ ก็พร้อมส่งลูกค้านะครับ ส่วนคันนี้เป็นรถดัดแปลงเพื่อสอนเพื่อศึกษานะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่าง สำหรับผู้ให้บริการดัดแปลง ชอปเปอร์คันนี้ก็ลูกค้าคนไทยสั่งนะครับ ความเร็ว 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชาร์จคันหนึ่งวิ่งได้ 300 กิโลนะครับ เป็นความเร็วสูง ส่วนคันนี้ลูกค้าอเมริกานะครับ ยี่ห้อมังกี้นะครับ ความเร็ว 80 แล้วก็ชาร์จคันหนึ่งวิ่งได้ 150 กิโลเมตร อันนี้ก็เป็นรถนำเข้านะครับ รุ่น Amano i นะ ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ชาร์จคันหนึ่งวิ่งได้ไกล 150 กิโล แบตเตอรี่ แบบพิเศษนะครับ ของเรานี่จะแบตเตอรี่ ใช้ได้มากกว่า 10 ปีนะฮะ ก็เป็นแบตเตอรี่รถเก๋ง วันนี้มีการเรียนการสอนนะครับ ลูกศิษย์ 5 คน รถ EV นะครับ พื้นฐานรถ EV รถไฟฟ้า 3 วัน ซึ่งเราจะใช้รถคันนี้เป็น อธิบายการทำงานนะครับ แล้วก็วิธีการซ่อมเบื้องต้น